ผู้ชมครับ MCOT เจาะลึกเลือกตั้ง หกหก นะครับ วันนี้มาเจาะลึกกันที่นโยบายภาคการประมง น่าสนใจยังไงนะครับ วันนี้คุยกับทางรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลครับ นายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ อาจารย์นั่งอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณตัวครับคุณเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับภาคประมงจริงๆ
ครับผมครับ
ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้การเลือกตั้ง
ครับ
หกสอง
ครับ
ไม่เคยมีการแข่งเรื่องของนโยบายนี้มาก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
และทีนี้ครั้งนี้มีคนจากภาคประมงพร้อมทั้งนโยบายภาคประมงมาแข่งสารพัดหลายพรรคเลยนะครับ
ครับ
มีพรรคไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
ครับจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าก่อนก่อนหน้านี้นะครับประเทศไทยเราเนี่ยอันนี้ผมย้อนนิดหนึ่ง
ฮะ ฮะ ฮะ
นะครับเราไม่มีการดูแลการควบคุมในการทำประมงนะครับพูดตรงๆก็คือว่าใครอยากจะจับปลาก็จับ ผลที่เกิดขึ้นก็คืออะไรรู้ไหมครับก็จับปลากันจนหมดประเทศ
อืม
นะครับไอ้หมดประเทศนะไม่เท่าไหร่ฮะพอหมดประเทศเสร็จก็ก็ลามไป ไปจับปลาในเขต
ครับ
บ้านเมืองคนอื่นเขา
ครับ
นะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของข้อกล่าวหาว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับประมงไทยเราเนี่ยนะครับเก่งในเรื่องของการไปขโมยปลาชาวบ้าน นอกจากขโมยปลาแล้วเนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับพอเริ่มจากการไปขโมยปลาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ละ
อ่า
การหลอกคนลงเรือใช่ไหมครับกรณีที่เมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยกรณีที่ลูกเรือพม่านะครับถูกไปทิ้งไว้ที่เกาะอัมบนนะครับหลายคนก็ตายอยู่ในนั้นจนบัดนี้เนี่ยครับยังขุดกระดูกกลับมาไม่หมดเลย
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้เราได้รับใบเหลืองจากสหภาพยุโรป
ณตอนนั้นฮะ
ณตอนนั้นใช่ไหมครับก็รัฐบาลในช่วงเวลานั้นนะครับก็แก้ไขปัญหามาใช่ไหมครับจนกระทั่งอ่าปลดใบเหลืองได้
ฮะ ครับ ครับ
นะครับการปลดใบเหลืองเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ทรัพยากรสัตว์น้ำเนี่ยมันกลับมา
อืม
มันค่อยๆกลับมาแต่ปัญหาก็คือว่าการทำประมงนะครับเดิมเนี่ยนะครับใครๆก็ออกออกไปจับปลากันได้
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
มันมีกฎหมายใหม่อะไรใหม่ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนโยบายประมงที่พรรคการเมืองนำมาเสนอกันตอนนี้นะครับมันก็คือนโยบายที่จะกลับไปสู่จุดเดิม
อืม
ก็คือไม่อยากให้รัฐมาคุม
ฮะ
จริงๆผมอยากผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้นะครับเรามีผู้แทนภาคส่วนประมงเนี่ยไปลงสสกันเนี่ยนะครับหกคนนะครับจากหลายพรรคใช่ครับ
ฮะ ครับ มีหกคน มาจากภาคประมงด้วยอ่า
อ่าใช่ครับมาทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคอ่าอะไรฮะเสรีรวมไทยนะครับแล้วก็พรรคอ่าพลังประชารัฐ
ครับ
แล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะครับ
อืม
ในหกคนเนี่ยนะครับตัดออกคนหนึ่งก็คือคุณมีศักดิ์ภักดีคงเนี่ยท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมประมงอันเนี้ยท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของของรัฐนะครับ
ครับ จากประชาธิปัตย์นะเบอร์หกเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับอีกห้าคนเนี่ยนะครับพูดตรงๆก็คือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียโดยตรงนะครับกับของกับเจ้าของเรือประมงทั้งนั้น
ฮะ ครับ ครับ
นะครับคราวนี้เรามาดูต่อว่า ทันทีที่พรรค พรรคเพื่อไทยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยประกาศว่า จะเป็นเจ้าสมุทร
อืม
นโยบายประมงนะครับโอ้โหมันก็ดูตื่นตาตื่นใจใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่นโยบายเจ้าสมุทรนี่แหละนะครับเล่นเอาเพื่อนบ้านเนี่ยขนหัวลุกเลย
ครับ
นะครับขนหัวลุกก็คือว่าเฮ้ย แปลว่าประประเทศไทยของเราเนี่ยเราจะกลับไปสู่วงจรเก่าอีกอย่างนั้นใช่หรือไม่ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนโยบายประมงเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่เป็นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม ครับ
นะครับเรามีตัวเลขนะครับง่ายๆนะครับผมมีตัวเลขง่ายๆเอามาให้ดูนะครับว่า
ฮะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับเราจับปลานะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจับได้หนึ่งล้านตันนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก เนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วก็เท่ากับวันละครึ่งตันนะครับเรือประมงเรานะครับตอนนี้เรามีอยู่
ครับ
เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลำ ไม่น้อยนะครับ
อืม ฮะฮะ
ผมเรียนก่อนเลยนะครับแล้วเราเราลองมาดูต่อครับว่าสิ่งที่เราเห็นจากตัวเลขนี้พอเรามองย่อยไปนะครับ เราก็จะพบว่าเรือประมงของเราเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างมาหนึ่งลำแล้วกันนะครับขนาดเล็กๆครับขนาดแค่สิบสี่ตันกอสเท่านั้นแหละ
ครับ
ปริมาณการจับปลาขนาดเล็กที่เราเรียกว่าปลาเป็ดปลาเป็ดก็คือเป็นปลาที่เราเอาไปให้เป็ดกินน่ะคือเอาเป็นปลาที่เอาไปทำอาหารสัตว์ทั้งที่ปลามันควรจะเป็นอาหารคนเนี่ย
ครับ ครับ อาหารสัตว์ ฮะ ฮะ
เรือแค่สิบสี่ตันลำเล็กนิดเดียวนะครับแต่จับปลาเป็ดกันซะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะได้เห็นว่าขนาดทุกวันนี้นะครับเรามีกฎกติกานะครับในการที่จะมาดูแลนะครับไม่ให้ ไม่ให้ทะเลไทยเราเสื่อมโทรมเนี่ยนะครับ การจับปลาของเราก็ยังก็ยังก็ยังจับปลาเล็กปลาน้อยกันเยอะแยะขนาดนี้นะครับแล้วเราลองคิดว่าถ้ามันต้องกลับไปสู่จุดเก่าไปเป็นนโยบายเจ้าสมุทรเนี่ยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นกับทะเลไทยนะครับเราลองมาดูต่อครับเพราะว่าบางทีเราได้ยินเสียงนะครับร้องเรียนจากผู้ประกอบการที่เดือดร้อนนะครับเราก็คิดว่าเอ๊ะเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม ครับ ฮะ
เอามาให้ดูฮะว่านะครับการประกอบอาชีพการจับปลาเนี่ยนะครับข้อมูลจากกรมประมงนะครับซึ่งหลังจากมันมีกฎหมายแล้วเนี่ยเรือทุกลำเนี่ยต้องจด
ต้องรายงานฮะ
ล็อกบุ๊กต้องรายงานทุกอย่างเนี่ยนะครับ
ครับ
เอาข้อมูลมาคำนวณเนี่ยเราก็จะพบว่าเครื่องมืออวนลาก แผ่นตะเข้นี่ออกเรือไปจับปลาอยู่เที่ยวนึงเนี่ยนะครับได้เงินเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสองล้านนะครับ
ต่อเที่ยว
นะครับต่อปีครับต่อปีครับไม่น้อยนะครับลองเทียบกับชาวนาเทียบกับอะไรอีกหลายๆอาชีพเนี่ยไม่น้อยนะครับ
ฮะต่อปีฮะ ฮะ ฮะ
อวนลากคู่นี่ยิ่งหนักเลย
ต่อลำต่อปีครับ
นะครับ ต่อขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตันกอสเนี่ยนะครับรายได้เฉลี่ยต่อลำต่อปีเนี่ยนะครับ เก้าล้านกว่าบาท
อืม
ต่อลำต่อปีนะครับถ้าต่อเที่ยวเนี่ยก็เกือบหนึ่งล้านบาท
ครับ
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนโยบายเรื่องของการประมงเนี่ยครับเราก็จะเห็นได้ว่าโดยภาพรวมที่เอามาเสนอเสนอกันเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายสำหรับประมงขนาดเล็ก มันเป็นนโยบายสำหรับประมงขนาดใหญ่พูดตรงก็
ขนาดใหญ่ทั้งนั้นแหละ อา เชิงพาณิชย์อา
นโยบายที่เถ้าแก่เดือดร้อน
ครับ
นะครับแล้วนโยบายแบบนี้นี่แหละมันเป็นนโยบายที่มันทำให้ทรัพยากรของเราเนี่ยมีแนวโน้มอาจจะกลับไปเสื่อมโทรม
ครับ
เหมือนอย่างเช่นเช่นที่เคยเกิดมาแล้วนะครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้วนะครับมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับที่เรากำลังเป็นปัญหาอยู่นะครับแล้วเราก็พยายามที่จะแก้ไขก็คือเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพลูกเรือ
ครับ ครับ
นะครับในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหกสาม หกสี่ หกห้าเนี่ยนะครับเรามีลูกเรือจมหายตกน้ำไปทั้งหมดสามร้อยหกคน
อืม
ไม่น้อยนะครับ สามร้อยหกคนเนี่ยนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยยังหาไม่พบเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน
ครับ
เราลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราจะต้องนะครับเอาไปกลับไปเป็นนโยบายประมงแบบเจ้าสมุทรแบบเดิมนะครับใครใครจับปลาก็จับนะครับภาครัฐก็ไม่ต้องไปกำกับ
ครับ
ดูแลตามใจข้อเรียกร้องเนี่ยเราก็จะกลับไปสู่วงจรค้ามนุษย์กันอีกรอบหนึ่ง
ครับ อา
นะครับนี่
ครับๆ
นี่ขนาดคุมกันขนาดนี้นะครับยังหาไม่เจออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน
ครับๆ อา
นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับก็เอาไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ปฏิเสธนะครับว่าทุกภาคส่วนมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศประมงก็มีการแบ่งเป็นประมงแบบพื้นบ้านนะครับชาวบ้านเรือลำเล็กๆนะครับตกปลานะครับเอาเอามาให้พวกเราทาน
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
กับประมงใหญ่ๆนะครับที่จับปลาเป็ดเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ การจำแนกแยกแยะนโยบายของแต่ละพรรคนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพรรคไหนเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับคนแบบไหน
อืม ลองอิงจากดูข้อมูลด้วย
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็ลองมากางดูว่าเอ๊ะจริงๆในแต่ละนโยบายมันมีมันมีผลประโยชน์อะไรร่วมด้วยหรือเปล่าแล้วเราเราท่านท่านประชาชนเป็นยังไงจริงๆหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบรรดานโยบายประมงที่เป็นพื้นบ้านอันนี้เขาก็ยังหลายพื้นที่เขาก็บอกว่าโอ้โหยังกระทบกันอยู่เลยนะ
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ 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 จริงๆแล้วเนี่ยประมงพื้นบ้านเนี่ยนะครับมันเป็นประมงที่พรรคการเมืองเนี่ยจะต้องไปใส่ใจดูแลเพราะอะไรครับ
ฮะ ฮะ อืม คนกลุ่มน้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือคนไทยอันนี้ผมพูดตรงๆเลย
อ่า อ่า ฮะฮะ
ขนาดที่ประมงขนาดใหญ่เนี่ยนะครับผมพูดตรงนะคนที่เดือดร้อนเนี่ย
ฮะ
รายใหญ่ทั้งนั้นแหละแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็น
อืม ในทุน
ลูกเรือนะครับที่เป็น
อ่า
พี่น้องแรงงานข้ามชาติซึ่งเราต้องดูแลสวัสดิภาพเขา
ครับครับ ครับ
เราลองคิดดูซิว่า ถ้าวันนี้เราจะกลับไปแบบเดิมตามนโยบายเจ้าสมุทรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่แข่งๆกันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เราลองคิดดูซิว่าเราจะอยู่ในสภาพกลับไปย่ำแย่กันแบบเก่า
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็สามารถใช้ข้อมูลนี้ประกอบในการตัดสินใจในการเลือกตั้งได้
อืม ครับครับ
นะครับท่านรักใครเชียร์ใครผมก็คิดว่านอกจากนโยบายโน้นนี้นั่นแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
รอบนี้เราก็เห็นความ ความเน้นเฉพาะว่าแต่ละพรรคเนี่ยก็จะมีนโยบายประมงด้วยนะครับเราก็มาจำแนกแยกแยะกันให้เห็นนะครับ
ฮะ อ่าบางพรรคเขาเคลมว่าอ๋อเขาปลดได้ตั้งแต่ตอนช่วงที่มีปัญหาเรื่อง
ครับ
ไอ โอ ยู ใช่ไหม
<laughs> ผม
นะฮะ
ผมเรียนตรงๆนะว่าในบรรดาพรรคการเมืองหรือที่
ฮะ
ที่ทำกันอยู่เนี่ยนะครับตอนที่เขาปลดใบเหลืองกันเนี่ยนะครับคนที่จะเป็นคนทำเนี่ยก็ลุงตู่กับลุงป้อมเขาเพราะมันเกิดขึ้นในช่วงนั้นพอดีนะครับแต่คราวนี้นโยบายที่เอามาหาเสียงกันตอนนี้นะครับผมก็เอามาชี้ให้เห็นนะครับว่านโยบายที่มันเอามาหาเสียงตอนนี้มันเข้าทางกลุ่มไหน
ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ อ่า ฮะ ครับ ครับ
นะครับแล้วมันตอบโจทย์กับ ความยั่งยืนของตัวทรัพยากรจริงหรือไม่
อืม
แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ทำให้ประเทศของเราเนี่ยนะครับกลับไปสู่วงจรเก่าๆทั้งเรื่อง
เจอปัญหาเดิมไหมอ่า
การไปขโมยปลาเพื่อนบ้านทั้งเรื่องของการเข้าสู่วงจรการค้ามนุษย์กันอีกหรือไม่ครับผม
ครับ ครับวันนี้ชัดเจนนะครับวิเคราะห์นโยบายภาคประมงกันเดี๋ยวครั้งหน้านโยบายภาคอื่นๆในอุตสาหกรรมอื่นๆเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์